ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีครับ กับการอัปเดตครั้งสุดท้าย Terraria 1.4.1 Journey Actual End นะครับ คือแบบการเดินทางจบลงจริง ๆ แล้ว ซึ่งใน description เขาก็ได้เขียนว่า Terraria 1.4.1 จะมี NPC ตัวสุดท้าย Achievement ใหม่ มีการปรับ balance เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แก้บั๊กต่างๆ นานา และพวกชุด costume เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดจริงไหม แต่ว่าถ้าเขาพูดจริง อัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตสุดท้ายที่เราจะได้มานะครับ ก่อนที่เราจะได้เริ่มการเดินทางครั้งใหม่ กับเกมใหม่ที่ Re-Logic ได้สร้างขึ้นมานั่นเอง โดย patch นี้จะมาวันที่ 14 ตุลาคมตอนเที่ยงคืนนะครับ ส่วนตัวผมคนหนึงนี่แหละที่รอคอยอยู่ แต่สำหรับใครที่เล่นในมือถือก็ต้องรออีกสักเล็กน้อยนะครับ เพราะทางผู้พัฒนาก็ได้บอกเองเลยนะครับ ว่าจะปล่อยหลังจากที่เราได้ปล่อย patch 1.4.1 ไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ทราบวันแน่ชัดว่าเป็นวันไหนของเดือนตุลาคม แต่ก็ขอให้ทุกคนอดใจรอสักเล็กน้อยแล้วครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ เป็นคนแรก ๆ เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม